สวัสดีครับสำหรับ วิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำแบตเตอรี่ไร้สายนะครับของ Dragonhawk นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ด้านข้างของ ตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะมีสกรีน Dragonhawk Tattoo Supply นะครับ แล้วก็บอกจำนวน ไฟนะครับค่าไฟ ใช้ไฟได้ สี่ถึงสิบสอง โวลต์นะครับ ลิเธียมแบตเตอรี่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ขนาดขนาดเล็กนะครับแล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักเบามากเลยนะครับตัวนี้น้ำหนักแค่ สี่สิบ กรัมนะครับ น้ำหนักเบามาก สำหรับการใช้งานนะครับ เรา กดปุ่มนะครับ เปิดเครื่องคือกดแช่ไว้นะครับ ไฟจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอไฟขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าเราเราเสียบเครื่องสักนะครับ เครื่องสักจะยังไม่ติดนะครับเครื่องสักจะยังไม่ติดเรากด กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องสักก็จะทำงานนะครับ สามารถปรับไฟขึ้นลง ได้นะครับ ความละเอียด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หน้าจอก็จะแสดงผล เป็นตัวเลขแบบนี้นะครับแล้วก็มี จำนวนแบตเตอรี่แล้วก็จำนวนแอมป์อยู่ข้างล่างนะครับ เวลาใส่กับเครื่องแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มีมีสตาร์ทอัพในตัวนะครับ มีสตาร์ทอัพในตัว สำหรับการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้ง สามารถใช้งานได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เครื่องสักแต่ละรุ่นด้วยนะครับ แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันมอเตอร์ อะไรก็แตกต่างกันนะครับ เราสามารถหยุดเครื่องได้นะครับเวลาเรากำลังสัก สักสักอยู่เราก็ หยุดได้นะครับหยุด เราไม่ต้องปิดนะครับเราแค่หยุดได้ นี่เราเวลาเราเปิดเครื่องต่อก็กดครั้งเดียวแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องด้านหลังนี้ก็จะเป็น รูเสียบสายชาร์จนะครับ จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี มาให้เส้นหนึ่งนะครับ สาย ยู เอส บี หนึ่งเส้น เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ Type C แบบนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ จบลงเพียงแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ ขอบคุณมากครับ